เจ อาร์ ดี Tata ผู้สานต่อแนวคิดริเริ่มของจวาฮารลาลเนหรู ที่ไม่ต้องการให้สตรีอินเดีย หันไปใช้เครื่องสำอางนำเข้า จนนำมาสู่การสร้างแบรนด์คอสเมติก Lakme เคยกล่าวไว้ว่า Never start with diffidence, always start with confidence. ไม่ควรเริ่มทำการใดก็ตามด้วยความประมาทแต่จงเริ่มด้วยความมั่นใจ หลักคิดนี้น่าจะเป็นคำอธิบายถึงความสำเร็จของแบรนด์อินเดีย ซึ่งกำลังเป็นที่ฮือฮาในระดับโลกได้เป็นอย่างดี เพราะการจะล้างทัศนคติในทางลบที่คนส่วนใหญ่มีต่อสินค้าจากอินเดีย ย่อมยากกว่าการมุ่งมั่นพัฒนาให้สินค้านั้นเป็นที่ยอมรับ ดังเช่นในกรณีของ Royal Enfield แบรนด์เก่าแก่ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลก
สิ่งหนึ่งที่มันมีคำพูดในโซเชียลเลยนะ รถอบัง รถโรตี หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณภาพนู่นนี่นั่น แต่ตอนที่เราเริ่มต้นด้วยคลาสสิกเนี่ย เรามีฮิมาลายันมาเริ่มดีขึ้นแล้ว Interceptor มานี่เปลี่ยน perception ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากรถโรตี รถอบังกลายเป็นเฮ้ยรถแม่งดีว่ะ เราอยากจะขี่รถคันนี้ว่ะ กลายเป็นว่าเราขายจากพันกว่าคันเนี่ยขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย คัน แล้วตัวเลขเราขึ้นเรื่อยๆ Interceptor ยังเป็นรถยอดนิยมใน mid size segment อยู่ณวันนี้ ตัวใหม่ที่มาคือ Meteor Quality ดีกว่าเดิมอีก ดีขึ้นกว่า Interceptor อีกตอนนี้นั่นนั่นคือเพราะฉะนั้นเนี่ย perception ของรถอินเดีย รถโรตี รถอบัง หาย
ปัจจุบันประเทศอินเดียมีสินค้าหลากหลายแบรนด์ที่เป็นที่ต้องการ และได้รับความนิยมในตลาดโลก
Product อินเดียณวันนี้นะฮะ มันสามารถที่จะไป worldwide ได้แล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่าง product ผมเนี่ยง่ายๆเลย มันขายทั่วโลกแล้วตอนนี้ผมมีอยู่ หกสิบ ประเทศทั่วโลกที่เราขายอยู่
มิเพียงแต่มอเตอร์ไซค์ที่พลิกโฉมภาพลักษณ์ของสินค้าอินเดียในตลาดโลก ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคอีกหลากหลายชนิดที่เป็นที่นิยมในหมู่คนไทย
ปัจจุบันดิฉันนำแฮนนาจากอินเดียค่ะ คือตอนแรกๆนำเข้ามาก็หนักใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากว่าจะเชียร์เขาใช้แฮนนาเขาไม่รู้จักแฮนนาเรารู้อยู่แล้วว่าที่อินเดียเขาใช้กันแฮนนาบนผมหนึ่งมันคุมความดันสูง ถ้าใครเป็นไมเกรนหรือว่าเป็นความดันสูงเขาจะให้หมักแฮนนาเอาไว้ คือเขาใช้เขาชอบ แล้วก็บางคนที่เป็นความดันเขาก็ดีขึ้น เขาปากต่อปาก ทัศนคติของคนไทยก็เปลี่ยนไป
รัฐบาลอินเดียได้มีการออกนโยบายเพื่อมุ่งพัฒนาประเทศให้เติบโตในทุกมิติ โดยเฉพาะนโยบายสำคัญ สาม ประการคือ Make in India Smart Cities และ Clean India ที่มุ่งเน้นดึงดูดการลงทุนทั้งจากในและต่างประเทศ เพื่อให้อินเดียกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตของโลก นอกจากนั้นยังเดินหน้าส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลักดันความร่วมมือในภูมิภาค และสร้างความเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค ตามนโยบาย Look East Policy พร้อมประกาศแนวคิดเชิงรุก Act East ที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก ในส่วนของไทยและอินเดียนั้น ได้มีการลงนามในกรอบความตกลงว่าด้วยการจัดตั้งเขตการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ไทยอินเดีย ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยสาระสำคัญของกรอบความตกลง ครอบคลุมการเปิดเสรีทั้งในด้านการค้าสินค้า การค้าบริการและการลงทุน รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆ จึงถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการไทยที่กำลังมองหาสินค้าใหม่ๆ ในการที่จะพิจารณานำเสนอแบรนด์อินเดียสู่ตลาดไทยและภูมิภาค
วัฒนธรรมอินเดียกับไทยเนี่ยมันต่างกัน คนไทยนี่ softer หน่อย คนอินเดียเนี่ยจะมี aggressive หน่อย แต่คนอินเดียเป็น business person business head ด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะวันนี้เนี่ยอินเดียเนี่ยจะไปใน global market platform แล้วครับ